คอปเตอร์สอสมหมายกับ โอตะครับ ยกปลายยกแรกนี่ คอปเตอร์โดนสวนเข้าไปย่อตัวย่อครับ แต่ยังไงเรานับนี่ครับโอตะนี่พยายามจะทาคูมะโอตะพยายามเดินวิ่งไปใหญ่ ครับโอ้ทาคูมะโอตะเนี่ยโอ้คอปเตอร์พยายามหักศอก โอ้ยกสองต้นยกนี่มาใส่กัน หรือว่าทาคูมะโอตะนักชกญี่ปุ่นนี่เดินใส่เลยนะครับ อ๋อ ยกที่สอง อ้าวอ้าว อ้าวโดนครับโอ้ไม่ไหวครับ โดนไปเลยครับจะไหวไหมคอปเตอร์ ดูอาการกรรมการดูอาการไม่ไหวครับ จับครับลุกขึ้นมาแล้วมีอาการครับ แหม มีอาการไปก็ แพ้ คอปเตอร์แพ้น็อกไปในยกที่สองครับ